หลายคนทักอย่ารีบแต่งงาน เนเงินคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงานเจนนี่ ยินดีด้วยสละโสดไปแล้ว นักร้องสาวเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่น โดนแฟนที่คบหาดูใจกันมานาน เนเงินเจตรินศรีสัง ขอแต่งงานไปแล้วกลางไลฟ์คอนเสิร์ต เนเงินได้บอกดังๆว่าแต่งงานกันนะ เจนนี่ถึงกับร้องไห้โฮออกมาเลย พร้อมพูดทั้งน้ำตาติดตลกนิดหน่อยว่ามีผัวแล้ว เจนนี่ได้โพสต์อย่างอิ่มสุขทะลักไว้ว่าตั้งแต่เกิดมาไม่คิดว่าจะมีเซอร์ไพรส์ที่น่าตกใจขนาดนี้ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแม่ ขอบคุณเน ขอบคุณลิลลี่ ขอบคุณครอบครัว ดี เอ็ม ขอบคุณพี่บอล น้องนิน น้องแอม และขอบคุณทุกๆคนที่มีส่วนร่วมในการเซอร์ไพรส์ในครั้งนี้ ขอบคุณแฟนคลับทุกท่านที่อวยพรให้ ทั้งตกใจ ทั้งดีใจ ร้องไห้หนักมาก หลายคนเคยทักหนูว่าอย่ารีบแต่งงาน ช่วงนี้เป็นช่วงกอบโกย เป็นช่วงหาเงิน สำหรับหนูตอนนี้หนูมีครบทุกอย่างแล้ว สิ่งต่อไปที่หนูต้องการคือครอบครัวที่น่ารัก เพราะนั่นคืออีกความฝันของหนูที่ยังไม่สำเร็จ แต่หนูยังรับงานคอนเสิร์ต ยังรับงานทุกอย่างปกตินะคะ ทุกคนอย่าทิ้งหนูนะหนูยังคงทำทุกอย่างเต็มที่เหมือนเดิม และนี่คงเป็นการเริ่มต้นที่ยิ่งใหญ่อีกครั้ง ที่หนูต้องรับมือให้อยู่ ต่อให้หนูกับเนจะเจอปัญหาผ่านร้อนผ่านหนาวมามากแค่ไหน ก็ยังทำให้หนูรู้สึกกลัวอยู่ดี แต่หนูจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ พรุ่งนี้ลงคลิปให้ดูนะคะ วันนี้ตื่นเต้นไปหมดแล้ว ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐ